ละคร ละครสั้นเรื่อง แม่รักลูกไม่เท่ากันไปชมกันเลย
นี่ล่ะมันสงสัย
เออ
นี่ลูกๆวันนี้แม่จะพาไปเที่ยวไปไหม
นี่ลูกก่อนลูกก่อนที่เรายังไม่น้ำยกคนยก
ไปครับไปครับ ไปค่ะไปค่ะ
มีเด็กน้อยห้าสิบคน
มันหน่อย
ไปครับเตอร์ไปอาบน้ำได้แล้วลูกเดี๋ยวแม่พาไปส่วนแกก็จะไป
หน่อยมันหาเนาะ
แล้วแฮ่งออกไปอีกแล้วปหกว่าหันมันสิมีคนเพิ่มบ่หันเป็นหยัง
ส่วนแกก็ต้องไปอาบน้ำเหมือนกัน ไปไปอาบน้ำ แม่ครับไปแล้วผมขอซื้อไอติมได้ไหมครับ
ยังอันปสี่แฮ่งมีสามคนนึง
อ๋อได้จ้า
โอ้
แม่หนูขอเอาด้วยได้ไหม แกไม่ต้องกิน เปลืองตังค์เปล่าๆให้คอปเตอร์ไปคอปเตอร์เขาเป็นพี่นะ
ปหกจบไปว่าหันแปดคน
เอ้ยไม่ใช่
เขา
คอปเตอร์เขาเป็นพี่นะ
เขาพูดเดียวคือ
ให้พี่เขาให้พี่เขากิน
แต่ว่าก็เขาได้เลยแหละเขาผู้เดียวอ่ะ
ตัวเองอ่ะเป็นน้องกินเยอะไม่ได้ไอติมอ่ะเดี๋ยวมันจะเป็นไข้
แม่น
ฉันไม่
เขาก็ไปสอบเรียกห้องเรียกหยัง
ฉันไม่มีตังค์ไปโรงพยาบาลให้แกหรอกนะ ก็ได้ค่ะ ไปคอปเตอร์ไปอาบน้ำได้แล้ว ครับแม่
บักพูดเลย
ถึงบ้านอยู่
เดี๋ยว
เฮ้ย เฮ้ยไปอาบน้ำดีกว่า
ไปเฮ็ดงานใส่ล่ะฟิล์มอ่ะ
เดี๋ยวพี่ อะไร
ไปส่งยายหนูมื้อน่ะ
เพื่อนเหรอ
หนูขออาบก่อนได้ไหม
สวยบ่จังได้ไป
ไม่ได้
นี่แล้ว มาเล่าเรื่องแล้ว
พี่จะต้องอาบก่อน
ผมจะไปส่งผมก็ไม่ได้กินเราหรอก
เพราะว่าพี่เป็นพี่ไง
ผมจะไปส่งอะไรไปว่า
น้องก็ต้องเสียสละให้พี่อาบก่อน
ไปเพื่อนไปส่ง ไปน้ำกิน ไปกันไป
พี่จะอาบก่อนน้องอาบทีหลังเลย
ไอ้กิน
ก็ได้
กันมาสามคนพุ่นติน่ะ
ไม่ต้องเรื่องมากได้ไหม
บอกผมมาแค่สองคนเหรอไปนำ
พี่จะอาบก่อนไปละ
บ่อันเขาอีตุ่มแหม
เฮ้ยวันนี้ดีใจจัง
บักยายตุ่มยายแดงขี่มอไซค์อัดสามมา
แม่จะพาไปสวนสนุก
อัดสามมาที่ว่า
บักอันนั้นพามา
อืมไปอาบ
เกี่ยมอ่ะ
เกมพามา
น้ำดีกว่า
ทางดีเติบปานนั้นติ
โอ้มันทางนี้เนาะ
เด้
ใกล้ๆนึงเอา
มันคือจังนั้น
ไว้แค่สัก
เฮ้ยไปอาบน้ำดีกว่า
มันบ่ไกลเลยแถวบุญเนี่ยดีไหมครับ นี่บอกนอนบุญ
นี่อาบน้ำอู้เย็นฉ่ำๆ
แม่นอนบุญบุญทำ
เฮ้ย
โอ้ยบ่สะอ่อนดอกย่านเขา
วันนี้ฉันจะต้องแต่งตัวหล่อๆแล้วแหละเพราะว่าไปเที่ยวก็ต้องแต่ง
โอ้ยเขากิน
พวกยายบุกมา
ตัวหล่อๆไปแต่ง
บ้านหนองหว่าก็มา
โอ้มาเบิดเลย
ตัวดีกว่า
โอ้
เป็น
มันใจเอาแต่
เมียขึ้นอาจารย์
เฮ้ย แต่งตัวดีกว่า
มันมักเนาะ
แต่อยู่
มาครับ
แต่อยู่กับบ้าน
กับที่หาดีวะ
วันนี้จะแต่งตัวให้หล่อๆเลย
กับตีห้า
กับเจียงเนาะ
ตายเออ
มันป่วย
เฮ้ย
ที่
อาบน้ำแต่งเออไม่ใช่เปลี่ยนชุดเสร็จ
ยืนเขาลงเลย
คือว่าทับ
แล้ว
ลงตายแล้ว
ไป
คือว่ามันทับลูก
หาแม่ดีกว่า
มันได้ลูกแล้วบ่แม่นเลย
แม่คร
ยืนผมักับสองตัวลูก
บแม่ครับ ผม
คือว่า
ยืนท้อง
อาบน้ำ
ทับขาท้อง
เมียน
เสร็จแล้ว แล้วก็เปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จ
มันไข่ดูไข่ดูไข่ที่มันยันเอาอยู่ยันมันลงให้ของกันเลย
แล้วครับ โอเค จ้ะลูก
ไอ้บอไปขายในมันเศร้า
ไปนั่นสิ
ส่วนแกลิลี่รีบไปอาบน้ำแล้ว
จะมันเศร้าไป
ไม่งั้นจะไปก่อนแกนะ
ก็ได้ขายมากเนาะก็ต้องเอา
ค่ะค่ะ
มัน ก็เลย โอ้ย
เอานะ
ว่าปล่อยเชี่ยกัน
ผมเนี่ย
เฮ้ย
ตาย
นี่ละนี่ละ
ทำไมแม่ต้องขึ้นเสียงกับเราด้วยอ่ะ
ให้รู้นี่รู้เรารู้ผมนั่น
อืม
กันนะ
เฮ้ยแม่เราลูกไม่เท่ากัน
ผมสังเกตเราแกแลนอ้อยนี่ฉีดยาดูดู
อืม
บานนี่พ่อได้ว่ามามันเว้นพักนึงกับว่ามันไข่
เฮ้ยทำไงดี แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกแม่ก็รักเราเหมือน
สองมือมาไข่
อืม
กัน รีบอาบน้ำดีกว่า
ดูไข่ของอาการมันก็คือว่าล่ะถ้ามันปล่อยไปเป็นท้องง่ายไปหาเดือนหกเดือน
วันนี้ฉันจะต้องซื้อไอติมให้ได้
เอาไงว่ายันเอาบูยูยันมันล่มแต่ว่าผมบอกให้ขายไปทั้งอื่นบ่ให้เอาขึ้นมาไว้
เฮ้ย อาบน้ำดีกว่าจะได้รีบไปเดี๋ยวแม่จะดุอีก
บอกไอ้พ่อนั่น แต่บอกข้าวไฟนั่นอยากได้บ่นี่
เออ
เอออีแต่งซ่องซื้อเอาให้เมียมาซื้อให้
เฮ้ยน้ำก็เย็นมากเลย หนาว
ผมบ่ได้ว่าดอก
เฮ้ยอาบน้ำเสร็จแล้ว
แต่ค่านี่
ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าดีกว่า
คือเจ้าของต้องการขายอยู่แล้ว สองหมื่น
เขาพอใจเอาไว้ก็เรื่องของเขาดอกติ
ขายมาเลย เนี่ยเอ้า
เฮ้ยใส่เสื้อผ้าดีกว่า
นี่เหรอโทรมาตามมันขึ้นว่า ขาดทุน ว่าไง
เฮ้ยเปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จแล้วรีบออกไปดีกว่าจะแม่จะด่า
นี่แหละ เอายังไงอยู่ก่อนล่ะยังไงว่ามันก็บ่ได้อิหยังหรอก
แม่
แม่น
ครับ
คะหนูอาบน้ำเสร็จแล้วค่ะ
ซื้อเท่าไหร่ก่อน
อยู่เจ็ดร้อยบ่
รีบมาเร็วๆ
ซื้อเจ็ดร้อย
เจ็ดร้อย
เดี๋ยวจะไปก่อนเลย
แต่ลูกมันเลี้ยงกับสองตัวเนี่ยตัวใหญ่
ค่ะแม่มาแล้ว
ที่ โอ้
คันเอาไว้มันก็สิเปียด
กำไรคุณละ
ปะ
กันแล้วเนาะย่านมัน
โอ้แม่นครับมันเป็นอย่างที่มันล่มค่าเจ้าของมันตายค่าเจ้าของมันเสียใจ
ปะ คอปเตอร์
อืม มันไปอื่นถึงไป
เพราะว่าเออขาย
ไปกัน
กินที่อื่น
ราคาไปอื่นกัน
ครับแม่
ของผู้ใหญ่อ้วน บ่ปราบบ่หยังเลยเราเอาไปฝังเลยแมคโครมาขุดฝังเลย
โอ้ย นี่อีลิลลี่แกก็รีบตามมาสิ
ขุดตังเลย
ค่ะค่ะ
พวกอันสัตวแพทย์เขาเอาเลย
เอาน้องขึ้นไปนอนหลองงซะลูก
ปะ คอปเตอร์ไปกัน
นี่ตัวจอยๆเดี๋ยวไอ้
นี่
แม่คะแม่จับมือหนูหน่อยได้ไหม
ให้ ไอ้วัน
ก็ซื้อมาใหม่ดิ
โอ๊ยไม่ฉันจะจับกับฉันจะจับแต่คอป
บ่อยู่แม่ลูก
ตุ้มลูกมัน
เตอร์
นั่นแหละ
ฉันจะจับแกทำไมล่ะแกก็เดินตามมา
เดิน
ว่า
สิมีมือมีตีนอยู่
ไปนอนเบิ่งกันกัน
เฮ้ย
ว่าดิหาซื้อมันยังอยู่ดอกมันซื้อมันอะไรมาอีกเดี๋ยวหางัวราคา
รีบตามมานะไม่งั้นฉันจะไปก่อนแกเลย ค่ะแม่
มันยังจะโตอยู่ในคอ
สี่เดียว
ขวดไปซื้อมายัง
หาก็ไม่ท่องอีกอยู่แล้ว
ขวดมันที่ออกมาอีก
ไปไปกัน
แม่ขาวอ้วน
เออพอ
มันที่ออกมาอีกอยู่ในท้องของเพื่อน
น้องมดที่เข้าหูได้ลูก
ที่ใจเนี่ยสิว่าตายเด้อ
ว้าย
แม่คะ
เยี่ยวมองเลย
วันนี้หนูขอเล่นเครื่องชิงช้าสวรรค์ได้ไหม
โอ้ กูเลยกูเลย
เฮ็ดย่างหนาเลยที่ตายเลย
โอ๊ยไม่ต้องเล่นได้ไหมเสียตังค์เปล่าๆไปหาซื้ออะไรกินดีกว่า
มันเกิดไงกับไงเนี่ย
ผู้ใดน้ำ
ยังดีเลย
เดินมาพ้นมันคือ
แม่ครับ ผมขอเล่นชิงช้าสวรรค์ได้ไหมครับ
น้องเมื่อมดที่เข้าหูเอา
โอเค ลูกเดี๋ยวแม่พาเล่นนะ
ไว้แบบว่า
แม่ทำไมคอปเตอร์เล่นได้อะทำไมหนูเล่นไม่ได้
สี่โมงห้าโมงเลย
โอ๊ย
ข้าวเดียว
แกจะเล่นทำไมล่ะเป็นเด็กผู้หญิงอ่อนแอเดี๋ยวก็ตกลงมาจากชิงช้าสวรรค์หรอก โอ้ค่ะแม่ ไม่ต้องพูดมากเดี๋ยวฉันจะขับรถ
คนที่บ่ไหลเลย
ค่ะแม่
เนี่ย
จากช่วงนี้มันคือหลายบ่
เฮ้ย ร้อนก็ร้อนเนี่ยไม่ให้เสียเวลาคุยกับแกอีก
ทยอย มันทยอยกับเฮ็ดเรื่อยๆ
โอ๊ยแม่ ไม่มีอะไรหรอกลูก แม่ก็
น้องเสียงเปิดโทรทัศน์ไว้สิน้อง
แม่ทำไมขับรถไม่ดีเลยมันเราจะอันตรายฉันขับรถของ
ฮะเสียงเปิดโทรทัศน์ไว้สิ
ฉันจะขับรถอะไรก็ได้เรื่องของฉันแม่แกไม่ต้องมายุ่ง ค่ะค่ะค่ะแม่
เขาไปนอน เบิ่งโทรศัพท์ที่
อืม
มาลงมาแล้ว
โอ้ย ไอ้ครอบครอบกูกระไดตัวนี้
โอ้ยมัน
ปะไปกัน
อากาศ
ครับ
โอ้ยไออยู่
ว่างนอนอยู่ว่าไง
ค่ะแม่
ผมแทบถือที่หมุนอยู่ไหม เมื่อก่อนคนโอ้นอนที่บ้านนะ
ว่า
ปะไปกัน
ฮ้อนมานอนยามคืนออกฮ้อนโตนฮ้อนโตน
แม่ครับผมอยากกินไอ
มาเฮ็ด
เจ็บ
ติม
เนี่ยมาเศร้า
กระดานไว้เวลาเจ็บกระดานเนี่ย
โอเคลูกเดี๋ยวแม่พา
เฮ็ดเนี่ยมาเศร้า
ละ
ไปซื้อไอติมนะ
ย้ำเช้าย้ำแรงน่ะ
ปะ
เนี่ย
ไปกัน แม่จับมือหนูด้วยสิ
บ้านใส่ปุ๋ยอ้อยไว้เบิด
โอ้ยฉันก็บอกแล้วไง
เอาว่าบ้าน
ไปปลูก
ว่าฉันไม่จับมือแก
โอโล ทั้งลมทั้งฝนติ
แกก็เดินมาสิแกมีตีนมีขาอยู่อะรีบ
ว่าย เป็นทางเลยเหรอ
โอ้ย
เดินมา
บ้านนุ่นกี้ว่ะเป็นทางอะไรเลย
ห่วย เรื่องมากชิบ
เออ
มันไปอ่ะ
หายเลย เฮ้ย
ต่อหลังต่อหลังต่อหลังไปโอ้มันจะยังไงวะ
อัน
ปาคอปเตอร์
เป็นทางดูดไปซื้อมันไป
ไป
ไป
แล้ว
กัน
ไปหาหมอเด็กน้อยบ้านโอโลมาหาหมอมันไอคือกันล่ะ
ครับแม่
ครับ
อันนี้ โอ้ยเนี่ย
เฮ้ยแม่ดูหมีสิ
ลงข้าวเดียว
เออหางมา
น่ารักมากจ้ะลูกจ้ะ
อ้าผมไปเห็นน้อยมันไปเป็นทางอะไรเลย
ไปเดี๋ยวแม่พาไปเล่น
จะไปป้องเสีย
ไปซื้อไอติม
ลูกยุ้ยไปเลยเนี่ยเนี่ยป้องเนี่ย
มัน เออมันเป็นแล้วมันเป็นแล้วอุดู
เล่นเล่นเสร็จแล้วแม่จะพากลับบ้านนะ
ตำเที่ยงกับไปอ่ะเฮียนตำเทือบกระเทือบกับไปอ่ะ
โอ
โอเคค้รับ
ยนั่น
โอ้ มันขัดแค่เนี่ยมัน
ไปไปกัน
ขนาดนี้มาครั้งแรกเลยนะติ
เดี๋ยวแม่พาไปซื้อไอติม
กูถือแล้วกูย่าน
ครับ แม่หนูขอกินไอติมได้ไหม
กูอยู่บ้านนอกแล้วโว้ยมันลงออกไป
ฉันก็บอกแล้วไงว่า
เจ้
เออทั้งเรา
แกจะเป็นไข้
เบิ้ลเลย
ยังอาด
ไม่ต้องกิน ก็ได้ค่ะ
อันนั้นเคียงเคียงมันสี
เออ
เฮ้ย
สักโอ้ยขนาดมันถึงคนน่ะ
แกนี่ เป็นผู้หญิงยังไงผู้ชาย
เออ
ย่านมาแต่คุณน่ะย่าน
ผู้ชายยังเด็กดีกว่าเลย
บ้าน พระเจ้าสีอยู่มังนี่ออก
อืม ไปคอปเตอร์
มันเป็นเราอุดูอุดู
รีบวิ่งนะ
เมื่อกี้มาตกอยู่ไหม
ครับแม่ผมวิ่งอยู่
ตกอารมณ์ผมใส่ปุ๋ยอ้อยไว้วันนี้แล้ว
ไปเดี๋ยวแม่จะพาไปซื้อไอติม
สังกะสี สี
เด้
สีว่อนมัน
เออพี่คะไอติมกี่บาทเหรอคะ
ย่านแต่คุณน่ะมาเห็นย่านหลาย
อ๋อไอติมยี่สิบบาทครับ
ไปอัน
โอเคค่ะ
อยู่ในบ้านเอา
ปล่อยมือแม่ก่อนลูกเดี๋ยวแม่จะซื้อไอติมให้
ผูกไว้ใต้เตียงนะจ๊ะ
ครับแม่
แล้วก็เอาผูกมั่นไว้
ครับ
อยู่ตะกี้มันอยู่หลังเดียวคุณเด้
ขายบ่
อันนี้บ่ไข่
หืมแม่ไอติมอร่อยมากครับ
ซื้อมาสามยังบ่ขึ้นหม้องนั้นอ้อยตอ
จ้ะ ลูก แม่คะหนูขอ กินไอติมได้ไหมคะหนูอยากกินไอติม
ผมก็ไปแก้พัดอ้อยให้เราอยู่
โอ้ยแกฉันก็บอกแล้วไงว่าไม่ต้องกินเฮ้ย
เรื่อยๆอยู่ซุมื้อนี้ก็
แล้วปลูกใส่แน่
ไปคอปเตอร์
มันขยัน
โอ้เราปลูกหลายหลาย
เราไปเดินเล่นกันดีกว่า
เอ้าอีนั้นคือว่าอยู่อั่นไร่หม้องเซาอ้อยมีต้นผักหวานคือบ่พาเก็บมาแกงแหน่
รีบตามมาก็แล้วกันไม่งั้นจะทิ้งแกอยู่นี่ ค่ะแม่
หม้องไหนเหรอ
มันว่าอยู่สางว่าซั่น
หนึ่งชั่วโมงผ่านไป
อยู่ทางบ้านอีหยังอะมันเว้าให้ฟังอยู่ว่า
โตของเราอ่ะ
ไปคอปเตอร์เรากลับบ้านกัน
อยู่บ้านอีหยังน้อพวกไปทางอัน
เล่นเหนื่อยแล้วเดี๋ยวแม่จะทำข้าวกับข้าวให้กินนะ
บ้านอีหยังกว่าจำบ่ได้มันเว้า
ครับแม่
เดี๋ยวเดี๋ยว
ฟังอยู่ว่ามีผักหวาน
ไปไปกัน
หลายต้นอยู่ดอนว่า
บ้านไหน
ข่อยบ่
แล้วมานี่ได้ดิ
ไปกลับบ้านกันลูก
มา ข่อยบ่พ้อเลาจักเที่ยดอก
สนุกมากเลยครับแม่เล่นสวนสนุกโอเคเดี๋ยววันหลังแม่พามาใหม่นะครับแม่
เชื่อเลย
ไปกลับบ้าน เดี๋ยวแม่จะทำกับข้าวให้กินนะ
ไม่เลยนะ
ครับแม่
เราเสียอีหลีเด้ เศร้า
ไปไปกัน
คนมาไปคนว่าไปเป็นลูกน้องไปเฮ็ดที่
รอบละห้าแสนหกแสน
นี่คอปเตอร์แม่มีอะไรจะเซอร์ไพรส์ลูกด้วย
ลูกน้องมาเบิก
ทะดา
ต้องให้ลูกน้อง่เบิกเบิด
นี นี่ลูกแม่ซื้อจักรยานมาให้ ว้าวขอบคุณครับแม่ ผมรักแม่ที่สุดเลย
เขต
อ้าวแม่และของหนูล่ะคุณแม่ โอ๊ยของแกไม่มีหรอก แกเป็นเด็กอยู่ขับรถยังไม่เป็นเลย ให้พี่เขาไปก่อนเดี๋ยววันหลังเดี๋ยวฉันจะซื้อให้หรอก อ้าวแม่ทำไมแม่เป็นอย่างเงี้ย ทำไมไม่ซื้อ ให้หนูบ้างโอ๊ยฉันก็บอกแล้วไงว่าแกเป็นน้องให้พี่เขาก่อนวันหลังเนี่ยฉันจะซื้อให้แกหรอกนะมันพูดมาก โหแม่ลำเอียงแม่รักลูกไม่เท่ากันฉันก็รักเท่ากันอยู่ไงฉันก็บอกแล้วไง ว่าฉันจะซื้อให้อยู่ให้พี่เขาไปก่อน โหแม่ลำเอียงรักลูกไม่เท่ากัน แกพูดว่ายังไงนะฉันตบปากแกเลย
เออ ก็คือ
เชอะ หนูจะหนีออกจากบ้าน
อืมได้ เออได้ครับ
ไปเลยไปเลยแกจะไปไหนก็ไป
ได้ด้วยตำบลคันบ่ซั่นพวกบ้านโนนงามพวกนี้มันสิ
เชอะ ไปดีกว่า แม่รักลูกไม่เท่ากันแล้วฉันจะหนีออกจากบ้าน ไปดีกว่า ฉันจะหนีออกจากบ้านฉันจะไม่กลับมาอยู่ที่นี่อีก แล้ว ไปดีกว่า
ใส่
แม่รักลูกไม่เท่ากัน แม่ทำไมแม่ทำอย่างนี้ล่ะลิลลี่ก็มีความรู้สึกเหมือนกันนะ โถแม่ก็เป็นอย่างนี้ตลอดเลยผมจะไปรับลิลลี่แล้วผม แม่ทำไมทำแบบนี้กับลิลลี่
บ่คันว่าเขาพูดมันไปเขาบ่ยากมันก็
แม่
บ่ยากแต่ว่า
อะ ลิลลี่ก็มีความรู้สึกนะผมจะไปรับลิลลี่ดีกว่า
จะสอบคัดห้องล่ะคันบ่ซั่นเขาก็สิเบิ่งเกรดว่าผู้ใดเกรดนั่นน่ะไปอยู่ห้องนั่นห้องนี้อิหยังเสีย
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวลูก แม่ไม่ต้องมาคุยด้วยกับผมเลย เฮ้ยป่านนี้ลิลลี่จะไปไหนแล้วนะ
มันก็เอาผักปังล่ะเต็มหมดแล้วมันจั่งค่อยเอาเขตอื่นเข้ามา
งั้นเราลองไปตามหาลิลลี่ดีกว่า
อืม
ลิลลี่ลิลลี่ อือหื
มาเบิดแหล้วบ้านแก้งบ้านเกิ้งบ้านหนองดำ
ลิลลี่ ไม่ต้องเสียใจไปนะ พี่
บัดนี้ซุ่มซุ่มครับ
พี่บอกแม่
ซุ่มซุ่มสอบได้บัดนี้สิมีแต่หัวกะทิเนาะมันเนาะทั้งอื่นทั้งอื่นเนาะมันบ่แต่อีกคนเก่งๆ
ไปแล้วว่า ลิลลี่ก็มีความรู้สึกเหมือนกันงั้นลิลลี่ขี่รถกับพี่ไหม จริงเหรอพี่ ขอบคุณนะ ดีจังที่พี่
มีพุ่ม
เห็นความรู้สึกของหนู หนูรักพี่มากเลย พี่ก็รักลิลลี่เหมือนกัน
เด็กน้อยผู้เรียนเก่งๆมันบ่ได้เรียนแล้วกันเที่ยวนอกเขตพวกกันพวก
เฮ้ย ฉันทำอะไรลงไป อ๋อ งั้นฉันไปเซอร์ไพรส์ลิลลี่ดีกว่า เฮ้ย ฉันต้องรีบไปแล้ว
อันนี้มัน เข้าเบิดแล้วเขาพาไป สมัครได้เบิดแต่เรื่องพวกโรงเรียนนี่เขาก็ไปสมัคร
เฮ้ยป่านนี้ลิลลี่จะเป็นยังไงแล้วนะ นี่ลิลลี่แม่ขอโทษนะลูก นี่แม่มี อะไรเซอร์ไพรส์ด้วย นี่ไงจักรยานใหม่
มันเอานอกเขตเขาบ่ก่อน
นี่ลิลลี่แม่ซื้อจักรยานมาให้ด้วย
แม่นตั้งสิบสองทับพุ่นเนาะ
นี่ ว้าวแม่ หนูรักแม่ที่สุดเลย หนูนึกว่าแม่จะไม่รักหนู
มีหายแต่กี้มันต้องแล่นไปให้แจ้งหาตำรวจตำรี
นี่ ลิลลี่ แม่ขอโทษนะ ต่อไปนี้แม่จะไม่ทำแบบนี้แล้ว แม่แม่รักหนูนะ หนูก็รักแม่เหมือนกันค่ะ
ซุมหยังอสมติ
ไปะ เราไปขี่รถเล่นกันเถอะลิลลี่ เดี๋ยวแม่พาไป เย้ จริงเหรอคะ เย้ เย้ ดีใจที่สุดเลย
ใบย้ายจากโรงเรียนพุ่น
ไปะลิลลี่ไปขี่รถเล่นกับพี่กัน โอเค ไปกันลิลลี่ ฮ่า อืม สนุกจังเลย ไปไปกันไปเล่นสนามเด็กเล่นกัน ฮ่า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  เฮ้ย ลูกรอแม่ด้วยสิ ฮ่าฮ่า หนูไม่รอแม่หรอก รอแม่ด้วย เอาละค่ะทุกคน เรื่องนี้ก็จบไปแล้วนะคะทุกคน ก็ถ้าสนุกก็คอมเมนต์มาหน่อยนะคะทุกคน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะ ก็บ๊ายบายนะคะ จบคลิปนี้แล้ว บ๊ายบาย
เอาอยู่พุ่นเขาก็มีเสียให้ใส่อยู่